สวัสดีครับผมสวัสดีนะ นักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ มาหาตกเหยื่อสดครับนี่เลือดอยู่นี่เลยแต่ว่ายังไม่ไปถึงไหนครับได้ยิงปลานิลไปแล้วตัวหนึ่งนะครับผม ก็ยิงไป เม็ดเดียวเกือบขาดครับตรงนี้โหไซส์ใหญ่เลยทุกคน ดูดิ อันนี้อยู่ใต้น้ำเลยนะครับผมดีที่ผมแบบ งัดขึ้นมาได้นะ ขออนุญาตใส่ถุงแป๊บนึงนะครับยังไม่ตายนะตัวนี้ เพราะมันไม่ได้โดน กระดูกโหได้ปิ้งปลานิลแล้วครับตอนเย็นเดี๋ยว แม่บ้านนะครับ แม่บ้านจัดให้นะครับผม ไว้หลังรถก่อนนะครับ ก็ลูกดอกก็ไม่ได้ แบบแหลมอะไรนะครับแต่ว่าปืนแรงนะครับผมปืนแรง รอเรือต้องมานะครับ รอบแรกนึกว่าไม่ใช่นะครับยิงไปใช่เฉยเลยครับอยู่แถวๆตรงนู้นนะครับ ยิงไกลๆนึกว่าไม่โดนด้วยซ้ำนะครับผม โดนเฉยเลยนะครับวันนี้ก็ลมก็ถือว่าแรงพอสมควรครับ วันนี้เปลี่ยนย้ายที่นะครับย้ายที่เพื่อจะตกเหยื่อสดนะครับผม ย้ายตรงนู้นนะครับแต่ว่า ดีที่เอาปืนยิงปลามาด้วยนะครับผมก็เลย ได้โอกาสยิงปลาด้วยเลยนะครับ เสียดายนะครับไม่ได้เอากล้องออกมาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับมันมี2ตัวนะมันเป็นคู่นะทุกคนนะ แต่อีกตัวหนึ่งมันว่ายไปทางนี้ ผมเดินมาย่องๆเดินมาแล้วเห็นมันอยู่ตรงนู้นผมก็เลยสอยมันใต้น้ำเลยนะครับผม แต่เสียดายว่าอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้ไปแล้วมั้ง นี่ผมลองเดิน ลงล่าง บางทีเห็นตัวนะครับ เพราะว่าปลานิลมันอยู่เป็นฝูงอะทุกคน อันนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นกลางหัวนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ 8-9 โมงประมาณนี้นะครับผม เวลานะครับ เฮ้ยอีกตัวหนึ่งหายไปเลยครับผม ไม่เจอนะครับ เดี๋ยว นึกว่าตัวเล็กนะแต่ไม่ใช่นะครับตัวใหญ่พอสมควรเลยทุกคน เดี๋ยวผม เฮ้ยนี่ไงนี่ไง เจอโดนครับโดน แล้วเป็นฝูงเลยทุกคน เฮ้ยจะหลุดจะหลุด จะหลุด โอ้โห มาอีกแล้วครับตัวที่สอง เกือบไม่โดน อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ มีอีกตัวหนึ่งนะครับ โหไซส์เท่ากันเลยทุกคน โอ้เซ็นเซอร์เลือดดีป่าวะ ดียังไงดีเนี่ยเกือบหลุดครับ ดีนะเงี้ยงมันยาว มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มนะครับผม ไซส์เท่ากันเลยครับเลือดเข้าปาก โอ้ย โหได้กินปลานิลแล้วครับวันนี้ เอาไว้นี่ก่อน ไปดูอีกตัวหนึ่งก่อน ผ้าอยู่ในรถไม่ได้เอามาเช็ดลูกดอกเลย น้ำมันหายขุ่นพอดีครับผมก็เลยเห็น มันว่ายเข้ามาพอดี โดนเต็มเต็มเหงือกเลย อีกหนึ่งตัวอยู่ไหนโห ผมไม่ได้ใส่เสื้อสีดำมาด้วย ใส่เสื้อสีขาวโป๊ะมาเลย <laughs> ไม่ต้อง ไอ้นี่กันแล้วแหละทุกคนนะ ไม่ต้องไอ้ตกปลาแล้ว โอ้โห ผมว่ายิงปลาอะไรวะ ปลานิลตัวโคตรใหญ่เลยใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกอ่ะ เฮ้ย ใช่ป่าวะ อยู่ตรงโน้นป่าวะ ผมไม่เห็นด้วยมันล่มครับเพราะว่าแดดมันอยู่ตรงนี้อยู่เลย นะครับผม ตรงนี้น่าจะมีคนมายืนยิงปลาเนี่ยผมว่า เนี่ยปลานิลมันอยู่แถวนี้แหละทุกคนไม่ไปไหนหรอก เมื่อกี้นี้ถ้าเราชินกับปืนแล้วถ้าคนเขายิงเป็นนะไม่ใช่ว่าผมเป็นนะครับผมอะกะจังหวะเป็นนะครับก็คือแบบว่าผมเคยยิงปืนอะถ้าพูดตรงนะครับผมอันนี้เรื่องจริงเลย แล้วเราไม่ต้องเล็งก็ได้นะครับถ้าคนชินกับปืนแล้วเรายิงได้เลยนะครับ จับปืนมาแนบปุ๊บยิงเลยนะครับผม ไม่เชื่อลองถามคนที่แบบว่ายิงปืนเก่งๆดูนะครับว่าเขายิงกันยังไง นั่นแหละครับสเต็ปนั้นแหละ แต่แค่ว่าเราอะต้องกะระยะให้ดีๆนะครับ อะไรกัดวะ ไม่ได้ใส่รองเท้ามาด้วยนะครับรองเท้าอยู่รถ เราย้ายที่มาตรงนี้นะครับ ดูบางทีมีปลานิลขึ้น เพราะว่าตอนที่ผมขับไปอ่ะมันมีปลานิลขึ้นนะครับ ลองเดินดู เราต้องมองดีๆนะครับ เพราะว่าปลานิลมันกลมกลืนกับน้ำนี่มาก เดี๋ยวผมปลดเซฟลงเลยนะทุกคนนะ บางทีมีปลาวิ่งอยู่ จะได้ยิงทันนะครับ นี่มียิงด้วย โอ้โหมันไปทันปลาช่อนนะครับ ช่อนหรือชะโดไม่รู้นะครับ มุดไปแล้ว โอ้โห ปลาที่นี่ก็ถือว่าเคี่ยวนะ ไหวพริบเร็วมาก นะครับ ผมก็เลยบอกว่าให้ดูดีๆ เฮ้ยยังอยู่เปล่าวะ ลองยืนอยู่ตรงนี้กัน ถ้าอยู่ตรงนี้เส้นเดียวน่าจะ ไม่แรงนะครับมันต้องสองเส้นนะครับยาง อันนี้ผมมีอยู่เส้นเดียว แต่ก็ลองเสี่ยงดูเนาะ บางทีมันได้ เฮ้ยนี่ ใช่ป่าวะ ตาลายวะเนี่ยหลอนวะเนี่ย ไม่ใช่วะ ได้ยินเสียงเครื่องบิน อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่นไปเร็วมาก ปลานิลมันอยู่แถวๆน้ำตื้นๆเนี่ยทุกคนอยู่ที่เนี่ย น้ำลึกไม่ค่อยจะอยู่กันนะ อยู่ถ้าพูดตรงก็ลึกสุดก็น่าจะ1 เมตรครับ ประมาณนั้น นี่ปลามันอยู่แถวนี้ ปลานิลนะมันอยู่แถวนี้หมดเลย ไม่รู้ว่า จะมีตัวใหญ่หรือเปล่า โอ้โหเต็มเลยครับ มีเห็นแต่ตัวเล็กครับตอนนี้ ตัวใหญ่ไม่มีเลย มีตัวเล็กกว่า ลองยิงตัวเล็กดูไหม จะลื่น มันน่าจะอยู่แถวนอกนู่นหมด ปะนี้ แถวนอกเราก็ยิงไม่ได้ฮะ ยางมีอยู่เส้นเดียวยิงไม่ถึง นะครับยอมแพ้มันไป นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเข้ามาฟัง เจอแน่ อีเวน เวลาเรามานี่แล้วน้ำนิ่ง เวลาไปตกเหยื่อสดแล้วน้ำแรง ลมพูดผิด sorry เฮ้ยนี่ฝูงปลานิลครับ ฝูงปลานิลเล็ก โอ้มันต้องมีตัวใหญ่วะ บางทีเจอตัวเราจะได้ยิงได้ ถ้าเดินอยู่ข้างล่างนี่ลื่น แน่นอนแหละผมอะ ปลาอะไรไม่รู้โดน ปลาอะไรไม่รู้โดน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  โอ้โหปลานิลครับปลานิล โดนเฉย ทะลุครับตัวนี้ เฮ้ย อุ้ยโดนหมิ่นด้วยวะ ชิปแล้วไงทุกคน โดนหมิ่นมากๆครับ ได้อยู่ ไซส์ใหญ่มาแล้วจ้า ไซส์โอ้โหไซส์สวยเลยครับตัวนี้ เห็นมันใต้น้ำเลยครับทุกคน โอ้โห โอ้โหนี่ครับเข้า ข้างหลังเลยครับผม มันว่ายอยู่นะครับผมก็เลยยิงดักมันไป โดนครับตัวนี้ไม่พลาดครับทุกคน เป็นไงฝีมือผมได้ไหมโอ้โหไซส์ตัวนี้ก็ เกือบโลได้นะครับ เห็นดำๆกระพุ่มกระพุ่มอยู่ข้างล่างนะครับไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม น่าจะไม่เห็นหรอกมั้ง ได้เปิดกล้องหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เนี่ย นึกว่าไม่โดนครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับไป นี่เปิดนี่ว่า โดนครับ เอ้าหลุดเหรอเฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด <laughs> จิบพอดีครับ หูใหญ่อะนี่ เฮ้ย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  มาแล้วจ้า จิบพอดีครับเห็นขึ้น กลางหัวครับตัวนี้ไม่รอด โหทะลุเลย วู้ฮู้ โห ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับทุกคนกลางหัว ไซส์โล โหพี่เข้าไปแล้วว่ะ เห็นมันขึ้นรอบแรกแล้วผมก็เดินมาดูขึ้นอีกเฉยเลยครับ โอ้โหหมานจังวะผมไม่ได้เปิดกล้องนะครับแบตจะหมด ผมลืมเปลี่ยนกล้องอยู่ท้ายรถ ตัวที่สี่ครับทุกคน เฮ้ย ผมก็ไม่ได้ยิงนานนั้นยิงโดนเฉยเลย ไซส์นี้ก็โลครับทุกคน นี่ผมให้ดู เนี่ย ดูครับใหญ่กันฝ่ามือโอ้โห ทุกตัวเลยครับใหญ่กันฝ่ามือผมหมดเลยครับทุกคน เข้ากลางหัวครับ ทะลุออกตรงไหนผมยังไม่รู้เนี่ย โหเข้าตรงตาครับทะลุเนี่ย ทะลุมาตรงนี้เลย ทะลุไปเลยนะครับเกือบหลุดครับนึกว่าไม่โดนครับรอบแรก เห็นหัวมันขึ้นมานะครับเมื่อกี้ เหนื่อยครับ รีบเดินไปหามันกลัวมันหนีครับ ขึ้นรอบสองเรียบร้อยเลยครับไม่เหลือครับมันขึ้นตรงอย่างนี้เลยนะครับผม ดีที่ผมกะได้นะครับก็เลยใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยทุกคนรู้นะครับว่าผมเป็นคนที่แบบว่าเห็นปลาปุ๊บผมใส่เลยครับผมไม่รอให้มันลงนะผม โอ้ วันนี้ทำไมหมานจังวะน้ำนิ่งโคตรดีเลยครับวันนี้ โอเคครับทุกคน ลุยกันต่อผมเหนื่อยครับ ไป ขออนุญาตเปลี่ยนแบต GoPro แป๊บนึงเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน ไป let's go นะครับเดี๋ยวเรามาลองแถวๆโอ้ยจะเลย มาโอ้แถวๆนี้ดูนะครับ ว่าจะมีขึ้นหรือเปล่า แต่ดูลักษณะแล้วน่าจะ มีขึ้นนะครับ แต่ว่าไอ้ขาวๆข้างล่างนี้มันคืออะไรอ่ะ นี่ ดินหรือเปล่า หรือปลาตาย แต่ถ้าที่ผมจำได้นะครับตรงนี้มันจะ มีปลาขึ้นบ่อยนะครับตรงนี้นี่ จริงด้วยปลาช่อนไม่โดนโอ้โห ไซส์สวยครับเมื่อกี้ ปลาช่อนครับยิงไม่โดนไม่ทันมัน ใช่ครับยิงไม่ทัน เฉียดห่างไปนิดเดียว โอ้โห ปลาอะไรวะน่ะ ตัวโคตรใหญ่เลย เป็นคลื่นใหญ่นะครับเป็นตรงนู้น เมื่อกี้ ตอนที่เราเดินมานะ ไม่รู้ว่าปลาอะไร ปลาช่อนตัวนี้ไม่ขึ้นเลยกลัวเลย เฉียดห่างไปนิดเดียว ใช่ปะวะ ไม่รู้ว่าใช่ปะนะ เห็นดำๆใต้น้ำครับ ไม่แน่ครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ความไม่มั่นใจเราอย่าเพิ่งยิงนะ เดี๋ยวเสียเวลา โอ้โห กระโดดเดียวกับปลาโลมา ไม่โดดเฉยเลยเว้ย ว่าแล้วเห็นเงาๆใต้น้ำขึ้นมาพอดีเมื่อกี้ ยิงไปกระโดดเฉียดท้องนิดเดียวครับกระโดดออกเลยเมื่อกี้ โอ้โห ไอตัวเดิมเลยครับปลาช่อนตัวเดิมเลยทุกคน ไอ้บ้าเอ้ยหมานมันโชคดีอย่างปะ โถ มาครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับผมปลานิลที่เราได้วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาชั่งดูนะครับผมนี่ตาชั่งนะครับผมเดี๋ยว เช็ดกล้องแป๊บนึง ขออนุญาต ไอ้นี่แป๊บนึงนะครับ ก็ โอเค เปิดตาชั่งปึ๊บ นี่นะครับตาชั่ง หักไปแล้วนะครับผมนี่คือ000นะครับ ตีผมจะตี ถุงที่ตะข่ายนี้ไปประมาณ2ขีดนะครับผม เดี๋ยวยกกันเลยว่ากี่กิโล นะครับ4 โล 4 โลอ่ะ4 โลเป๊ะแล้วกันนะทุกคนนี่ เนี่ยครับผม4 โลเป๊ะแล้วกันนะ ก็ ประมาณ4 โลนะครับผมโอ้โหตัวละโลเลยปะเนี่ยเฮ้ย นี่นะครับแต้มวันนี้ก็ได้อยู่ประมาณ4 โลนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าสนุกมากนะครับจะไปตกปลา อะไรนะผมจะไปตกปลาไอ้นี่ ผมจะไปตกปลาชะโดนะครับแต่ได้ปลานิลแทนนะครับยิงเอา นะครับผมก็ โอเคครับ วันนี้ก็คลิปก็พอเพียงเท่านี้เดี๋ยวว่าจะลองกลับมายิงปลาเหมือนเดิมนะครับลองดู นะครับว่าเราจะหมานเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าเมื่อก่อนผมไม่ได้ทำคลิปนะครับผมแต่ก็อาจจะยิงปลานะครับ เมื่อก่อนยังไม่ได้ทำคลิปนะครับเมื่อก่อนผมยิงปลานี่แหละทุกคนแต่ว่ายิงไม่ค่อยโดนหรอกเนาะ ถ้าพูดตรงนะ แต่ผมกลับมายิงก็โอเคนะครับฝีมือยังเหมือนเดิมนะครับผม ก็ เดี๋ยวอาจจะ ทำที่ใส่กล้องนะครับตรงหมวกนะครับ ลองดูลองทำดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าเราจะไปยิงปลาอะไรอีกนะครับผมก็รอลุ้นพร้อมๆกันนะครับไม่รู้ว่าจะไปตกหรือไปยิงนะครับไม่มั่นใจนะครับผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมทุกคนไป บ๊ายบายครับ